โอเค ทีนี้ part ต่อไปก็คือว่า part ในการที่เราจะหา inverse โอเคไหมในการหา inverse เนี่ย มันก็คืออะไรอะเขาเรียกว่าส่วนกลับคำว่าส่วนกลับหรือว่าผกผันอันเดียวกัน โอเคไหมก็คือแค่กลับมุมมอง คือถ้าเกิดว่าอย่างตอนแรกเรามี y กับ x สัมพันธ์กัน พอมันผกผันหรือเป็น inverse ปุ๊บ มันก็กลายเป็น x กับ y อะไรอย่างเงี้ย โอเคปะเพราะฉะนั้นแล้วตามที่เราเคยคุยกันเราบอกว่าความสัมพันธ์ถ่ายทอดได้ทั้งหมด 4 แบบ แบบแรกคือแบบแผนภาพ ถ้าหนูบอกว่าโดเมนนี่คือ x โอเคปะคือ x แล้วก็ range คือ y พอหนูหา inverse ปุ๊บ มันก็จะสลับกัน โอเคปะกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่โดเมนก็จะเป็นค่า y แล้วเขียนอย่างนี้ดีกว่า ก็คือว่าพอสลับกันนะ ก็คือเดิมทีเนี่ย อันเนี้ยคืออะไรอะความสัมพันธ์อ่าฮะจาก A ไป B <coughs> แต่พอเปลี่ยนปุ๊บ เฮ้ย จาก inverse ผกผันก็คือจาก B ไป A เพราะฉะนั้นแล้ว B ตัวนี้ก็จะถูกเรียกใหม่ ไม่ใช่ range แล้ว ก็จะกลายเป็นโดเมนแทน โดเมนก็จะไม่ใช่แล้ว มันกลายเป็น range แทน คอนเซปต์มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นแล้วการหาผกผันหรือ inverse ของความสัมพันธ์ในแบบแผนภาพโคตรง่าย โอเคปะถ้ามันโคตรง่ายปุ๊บ คู่อันดับก็ต้องง่ายด้วย โอเคปะให้ R มานี่เป็นคู่อันดับถูกไหมอยากหา R inverse งั้นก็โคตรง่ายเลย ก็กลายเป็น 1 0 2 1 แล้วก็ 3 2 โอเคปะงั้นโดเมน R inverse โดเมนของ R inverse มันก็ควรจะเป็น range ของ R ปะ range ของ R ก็คือ range ก็คือนี่ไง ของ R ถูกปะก็จะเป็นแค่ 1 2 3แล้ว range ของโทษ งั้นตัว range ของ R inverse ก็ควรจะเป็นใคร เป็นโดเมนของ R ก็คือ 0 1 2 คอนเซ็ปต์มีแค่นี้ โอเคปะเพราะฉะนั้นแล้วแผนภาพก็หา inverse ได้ไม่ยาก คู่อันดับก็หา inverse ได้ไม่ยาก แต่ 2 อันที่ยากคือกราฟกับสมการ โอเคปะงั้นพี่จะพูด part เดียวเอาให้จบเลย โอเคปะกราฟสมการเนี่ยมันจะไปคู่กันนะครับงั้นพี่บอกว่างั้นดูข้อ 3 ข้อ 3 เนี่ย y เท่ากับ 3x บวก 1 ถ้าหนูจะหาinverse โอเคไหมงั้นพี่มองแบบกราฟแล้วกันนะ มองแบบกราฟมองแบบกราฟ งั้นพี่เอาสมการนี้มาวาดกราฟก่อนแทน x เป็น 1 ได้ y เป็น 4 ถูกปะ <coughs> x 1 y 4 ตึ้ง โอเค x 2 ล่ะ x 2 6บวก1เป็น 7 ถูกปะx 2 y เป็น 7 x เป็น 0 y จะเป็น 1 ตรงนี้ งั้นถ้าเกิดว่ากราฟปุ๊บจะเป็นเส้นนี้ อันนี้คือ y เท่ากับ 3x บวก1โอเคไหมทีนี้พี่จะเริ่มหา inverse นะเดี๋ยวนะ ตัวนี้คือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบสมการ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นกราฟ โอเคปะทีนี้พี่จะเริ่มหา inverse นะ เวลาหา inverse ลูกก็คือง่ายๆจำ2 step step ที่ 1 ก็คือว่าสลับร่าง สลับร่างหมายความว่าเดิมทีมึงเป็น y มึงเปลี่ยนเป็น x ซะ เดิมทีมึงเป็น x มึงเปลี่ยนเป็น y ซะ ที่เหลือเหมือนเดิมหมด โอเคปะstep ที่2เมื่อกี้ step ที่1คือสลับร่างนะ step ที่2คือสร้างรักใหม่ สร้างรักใหม่ก็คือว่าให้หนูจัดรูปให้มันกลายเป็น y เท่ากับ y เท่ากับคือการมีความรักงั้น y จะเท่ากับย้ายข้างมา จะเป็น x ลบ1แล้วก็ส่วนด้วย 3 โอเคไหมถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าหนูเรียกว่าตัวนี้คือความสัมพันธ์โทษโทษถ้าเรียกอันนี้ความสัมพันธ์ ตัวนี้จะถูกเรียกว่ามันเป็นผกผันหรือ inverse โอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสมการ inverse ของอีตัวนี้ โอเคปะทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่เอานี้มาวาดกราฟเกิดอะไรขึ้น พี่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหนูไม่ต้องพลอตใหม่เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามองจากคู่อันดับลองดีๆนะ เดิมทีคู่อันดับนี้คือเท่าไหร่0 1ใช่ปะงั้นถ้าเกิดหนูไปผกผันก็จะเกิด1 0ซึ่งคือจุดนี้เว้ย โอเคปะอันนี้คือคู่อันดับเท่าไหร่1 4งั้นพอสลับปุ๊บมันก็จะกลายเป็น4 1ถูกปะอันนี้4 1อยู่ตรงนี้สุดท้ายอันนี้ที่เราหามาเมื่อกี้2 7ก็จะกลายเป็นใครเป็น7 2ตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อหนูวาดกราฟปุ๊บมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ชืบประมาณนี้โอเคปะพี่ก็เลยบอกเป็นข้อสังเกตว่าเวลามันเกิดกราฟของความสัมพันธ์กับกราฟของความสัมพันธ์ inverse หรือผกผันโอเคปะมันจะมีเส้นแบ่งลูกชื่อตรงนี้คือเส้น y เท่ากับ x เส้นนี้ผ่านจุดศูนย์นะฮะทำมุม 45 องศาทำตัวเองเป็นแกนสมมาตร หมายความว่าไงวะหมายความว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นแนวรอยพับ พอพับปุ๊บกราฟความสัมพันธ์กับกราฟที่มันเป็น inverse มันจะมาทับกันสนิทพอดีโอเคปะเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้โจทย์ไม่ต้องมีสมการให้พี่มีแค่กราฟมาให้พี่ก็วาด inverse ได้พี่ก็วาดกราฟ inverse ได้โอเคปะเพราะฉะนั้นแล้วในโจทย์ข้อนี้ข้อเดียวทำให้เราเห็นภาพทั้งหมดเลยว่าการจะหา inverse ของสมการทำยังไงการจะหา inverse ของกราฟทำยังไงโอเคไหมครับหรือถ้าใครจะเอาอันนี้มาพอดจุดใหม่พี่ก็ไม่ว่านะโอเคปะ มีข้อสังเกตอีกนะ ข้อสังเกต ถ้าพี่เปลี่ยน y เป็น fx เท่ากับ 3x บวก1โอเคปะงั้นตัวนี้ก็ไม่ควรจะเขียนเป็น y ควรจะเขียนเป็น f inverse ให้รู้ว่ามัน inverse มา x ลบ1ส่วน3โอเคปะพี่ถามนะ ถามเล่นๆนะ เพราะว่าอันนี้คือ x อันนี้ x ด้วย <coughs> วันหนึ่งหนูจะเปลี่ยน x เป็นอย่างอื่น อันนี้ต้องเปลี่ยนด้วยนะ ถ้าพี่เปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยม อันนี้เปลี่ยนสามเหลี่ยมด้วยนะ งั้นถ้าพี่เปลี่ยนนี้เป็นเลข5อันนี้5ด้วยนะ หนูก็เลยบอกตัวเองได้ว่า เฮ้ย ฉันจะหา f 5เว้ย งั้นนี่เปลี่ยนเป็น5อันนี้เปลี่ยนเป็น5ด้วย5 3 15 15บวก1เป็น16ตึง โอเคปะพี่ถามเล่นๆนะ งั้นถ้าเกิดพี่หา f inverse ของ16พี่ควรได้เท่าไหร่ ก็ต้องไปดูที่ f inverse ถูกปะ f inverse บอกหนูว่าอันนี้ x อันนี้ x ด้วย อันนี้เปลี่ยนนี่เปลี่ยนด้วย งั้นเป็น16อันนี้16ด้วย16ลบ1เหลือ15 15ส่วน3เหลือเท่าไหร่ เหลือ5เฮ้ย มีใครเห็นอะไรไหม มันเป็นเรื่องบังเอิญไหม ตึ๊ด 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 บังเอิญปะคำตอบคือไม่บังเอิญ โอเคปะและเมื่อไม่บังเอิญปุ๊บทำให้พี่รู้ต่ออีกว่าอะไรวะ ถ้าหนูไปเจอจากสมบัติตรงนี้นะทำให้หนูสรุปได้ว่าถ้าหนูไปเจอ f นะของ f inverse ของสมมุติ4เข้าใจความหมายไหมหมายความว่าต้องแทน 4 เข้าไปใน f inverse ก่อน โอเคปะ4ลบ1เหลือ 3 3ส่วน3เป็น 1 แสดงว่า f inverse ของ 4 ให้ค่าจะเป็น 1 นะ ค่าทางก้อนนี้เป็นค่าเป็น 1 นะ เป็น 1 นะ งั้นหนูจะเจอ f ของ 1 ถูกไหมลูก ก็เอา 1 ไปใส่ในฟังก์ชัน f 1 1 ใส่เข้าไป1คูณ3เป็น 3 3บวก1เป็น 4 เฮ้ย เห็นอะไรไหม <coughs> หนูว่ามันบังเอิญไหมที่มันเท่ากัน คำตอบคือไม่บังเอิญ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เราเลยได้ข้อสรุปว่า f กับ f inverse ถ้ามันอยู่ติดกัน ชนกัน หาย งั้นถ้าเกิดหนูไปเจอ f inverse กับ f ของ 4 พี่ก็กล้าตอบว่า 4 เหมือนเดิม ถ้าจะเปลี่ยนเป็น x พี่ก็เปลี่ยนเป็น x ด้วย โอเคไหมทันนะคอนเซปต์มีแค่นี้ โอเคนะ ทีนี้ข้อสอบที่ออกเนี่ย พี่ว่ามันก็อยู่ในคอนเซปต์ไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรพิสดารขนาดนั้น แต่ถ้ามันจะแหวกแนว สิ่งเดียวที่คุณครูชอบออกกันเหลือเกิน ก็คือว่า y เท่ากับ ตัวอย่างนะ 2x บวก3ส่วนด้วย 5x บวก7และคุณครูจะให้หนูหา inverse ซึ่งทุกคนจะตายหมด เพราะหนูสลับร่าง step ที่1ไงถูกป่ะหา inverse ใช่ไหมสลับร่าง ทุกคนสลับได้หมดเลยลูกเปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y แต่รู้ไหมตายตอนไหน ทุกคนจะมาตายที่เดิมหมดคือ แล้วสร้างรักยังไงวะ โอเคปะ step ที่ 2 สร้างรักลูก ทุกคนจะสร้างรักไม่ได้ ซึ่งพี่บอกว่าดู concept ดีๆนะ โอเคไหมพี่เริ่มนะ เอานี้ย้ายขึ้นมาคูณนะ ผมจะได้เป็น x 5y บวก7แล้วก็เอาไงดี ต้องการให้ y อิสระถูกปะ <coughs> งั้นเราควรทำไงดีวะ ก็ถ้า x กระจายคูณก็เป็น 5xy บวก 7x 2y บวก 3 พี่ควรทำไงดูให้ y มันอิสระดี มีคำตอบในใจไหม คงมีแหละ ก็แค่ย้ายที่มันเกี่ยวกับ y ไปหากันถูกปะหนูก็ได้เป็น 5xy ลบอีก 2y เท่ากับ3ลบ 7x และหนูก็พบว่านี่ไง มี y เหมือนกันแล้ว งั้นดึง y ออกซะ จะเหลือ 5x ลบ2เท่ากับ3ลบ 7x โอเคป่ะ ก็จะได้ y เท่ากับ3ลบ 7x ส่วนด้วย 5x ลบ2จบครับ โอเคไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าหนูเรียกตัวนี้ว่าคือ f ถ้าหนูเรียกตัวนี้นะว่าคือ fx หนูก็ควรจะเรียกตัวนี้ว่าคือ f inverse x โอเคป่ะ จำ concept นี้ไว้ดีๆ พี่เชื่อว่าคุณครูออก 100% โอเคไหมครับ โอเคเนาะโอเคครับ ติดตรงไหนอะไรเพิ่มเติมไลน์มา